พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระนามพระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์และหม่อมสังวาลมหิดลว่า พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลเดช มีความหมายยิ่งใหญ่ถึงพลังแผ่นดินเป็นอำนาจที่หาใดเปรียบมิได้
นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระฐานะพระประมุขของประเทศไทย ปัญหามากมายของบ้านเมืองทำให้ต้องทรงงานหนัก ราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แม้ถึงวันนี้ วันที่กำลังจะมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาก็ตาม ธรรมแห่งพระราชายังคงดำรงมั่นเช่น หกสิบ ปีที่ผ่านมา
สำหรับราษฎรในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและภายหลังการสูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งเมื่อสี่ปีก่อน พระราชพิธีครั้งนี้คือขวัญและความหวังครั้งใหม่ของคนไทยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินสู่มณฑปพระกระยาสนานประทับเหนืออุทุมพรราชอาสน์ เจ้าพนักงานไขสหัสธาราโปรยน้ำมุรธาภิเษก อันเจือด้วยน้ำจากปัญจมหานทีในมัธยมประเทศ และน้ำสี่สระในราชอาณาจักรไทย ตามราชประเพณีแต่โบราณกาล สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ชวนให้รำลึกถึงวันเวลาเมื่อยังทรงพระเยาว์ ด้วยเรื่องราวของน้ำคือหนึ่งในสิ่งที่ทรงสนพระราชหฤทัยและโปรดปราน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ถวายน้ำพระพุทธมนต์จากพระครอบพระกริ่งกับพระครอบยันตระนพคุณ ศาสนพิธีแห่งโบราณราชประเพณี ดูผิวเผินช่างห่างไกลวิชาวิทยาศาสตร์แขนงวิศวกรรมศาสตร์ที่ทรงศึกษาจากมหาวิทยาลัยโลซาน แต่ครั้งยังทรงเป็นพระอนุชาธิราช เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ผู้ทรงภาคเพียรในศาสตร์แห่งการเป็นกษัตริยาธิราช ยามนั้น ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์เสด็จพระราชดำเนินออกพระที่นั่งไพศาลทักษิณ สถิตเหนือพระแท่นอัฐทิศ นับจากนี้ ชีวิตในพระฐานะสมเด็จพระอนุชาธิราช ต้องก้าวสู่เส้นทางที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม้ไม่เคยทรงเตรียมพระองค์ในพระฐานะพระมหากษัตริย์ แต่ธรรมแห่งพระอัจฉริยภาพอันสมเด็จพระราชชนนีทรงสั่งสอนอบรมพระโอรสและพระธิดามาโดยสม่ำเสมอ สั่งสมเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน ทรงรับน้ำอภิเษก อัญเชิญให้ทรงแผ่พระราชอาณา ปกครองประชาชนในทิศทั้งแปด พราหมณ์ในพิธีถวายน้ำเทพมนต์ด้วยพระมหาสัง จากวิชาวิทยาศาสตร์ที่เคยโปรดศึกษาพระราชภาระแห่งพระราชา ทำให้ต้องทรงหันมาสู่ศาสตร์ทางสังคมวิทยาและการปกครอง ทรงเชี่ยวชาญทั้งภาษาไทย ทรงแตกฉานในภาษาต่างประเทศและศาสตร์ทั้งปวงนี้ ทรงแปลเป็นมหากรุณาธิคุณ ปกแผ่ทั่วขอบขันธสีมา และไพศาลสู่สากลประเทศในเวลาต่อมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐ ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรับพระสุพรรณบัตรจารึกพระบรมนามาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศร รามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระราชาผู้ทรงสั่งสมความสมถะ ความมีเหตุผล ทศพิธราชธรรม และความเป็นพหูสูตร จากสมเด็จพระราชชนนีมาแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงรับเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ เครื่องขัตติยราชวราภรณ์ เครื่องขัตติยราชูปโภค และพระแสงราชศัตราวุธ รับพระราชภาระแห่งประมุขของแผ่นดินสยาม บรมกษัตริย์พระองค์ที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ยามนั้น ประเทศที่ยังยากจน มีผืนดินถูกทำลาย มีสายน้ำที่ขาดหาย มีโรคภัยคุกคาม มีราษฎรยากไร้ มีมากมายปัญหาที่ราชการยังไปไม่ถึง หัวใจแร้นแค้นหลายล้านดวง พุ่งตรงสู่ความหวังแห่งพระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ และครั้งนั้นในท่ามกลางมหาสมาคม ทรงเปล่งพระธรรมิกราชวาจา เป็นพระปฐมบรมราชโองการว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม